คลิปนี้นะคะเราจะพามาชมที่ดินที่อยู่ในชุมชนนะคะ อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะคะ เป็นที่ดินที่มีทำเลดี ทางเข้าออกสะดวกนะคะ ของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านศรีสุขหมู่ที่ 8 ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 2 งาน 44 ตารางวานะคะ เจ้าของตั้งราคาขายยกแปลงในราคา 350,000 บาทนะคะ ราคานี้สามารถที่จะซื้อเป็นเงินสดก็ได้ หรือจะเป็นเงินผ่อนก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพามาชมที่ดินที่อยู่ในชุมชนนะคะ อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะคะ เป็นที่ดินที่มีทำเลดี ทางเข้าออกสะดวกนะคะ ของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านศรีสุขหมู่ที่ 8 ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่หลุดขายฝากนะคะ ต้องการขายด่วนนะคะ ในราคาถูกๆเลยนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 2 งาน 44 ตารางวานะคะ เจ้าของตั้งราคาขายยกแปลงในราคา 350,000 บาทนะคะ ราคานี้สามารถที่จะซื้อเป็นเงินสดก็ได้ หรือจะเป็นเงินผ่อนก็ได้นะคะเป็นที่ดินที่อยู่ในเขตชุมชนนะคะ มีไฟฟ้ามีประปา มีเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ เนื่องจากอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านศรีสุขเลยนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็เส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะ มีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนคอนกรีตค่ะ มีหน้ากว้างที่อยู่ติดกับถนนคอนกรีตอยู่ที่ 10 เมตรนะคะ มีความลึกความยาวจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ 60 เมตรค่ะ ท้ายแปลงก็มีความกว้างอยู่ที่ 23 เมตรนะคะ ก็สำหรับถนนด้านหน้าแปลงนะคะ ก็เป็นถนนที่เชื่อมมาจากสระน้ำใหญ่นะคะ ก็ไปจากเรานะคะอีก 150 เมตรนะคะ จากแปลงที่ดินไปก็จะเป็นสระน้ำใหญ่นะคะ เป็นสระน้ำสาธารณะค่ะสำหรับถนนด้านหน้าแปลงก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 6 เมตรสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ข้อดีก็คือเป็นที่ดินที่อยู่ใน เขตชุมชนอยู่ในชุมชนขนาดใหญ่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับถนนมิตรภาพเข้ามาเพียงแค่ 400 เมตรนะคะ ห่างจากตัวอำเภอโนนสูงมา 9 กิโลเมตรค่ะ ตลาดสดนะคะ โรงพยาบาลห้างสรรพสินค้านะคะ ที่ว่าการอำเภอหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยก็อยู่ห่างแปลงของเราไปเพียงแค่ 9 กิโลเมตรนะคะ เป็นที่ดินที่มีทำเลดีนะคะ สามารถที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยหรือจะมาเปิดกิจการเนี่ยก็ได้นะคะ ก็ถือว่าราคานี้ก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ เนื่องจากขายยกแปลงในราคาไม่แพงค่ะ ขายยกแปลงในราคาเพียง 350,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซื้อสดก็โฉนดพร้อมโอนนะคะ หรือจะผ่อนจ่ายได้ในระยะเวลา 1 ปีนะคะ ก็ไม่คิดดอกเบี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะผ่อนจ่ายขั้นต่ำได้งวดละ 10,000 บาทนะคะ ก็วางเงินดาวน์งวดแรกเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่เป็นพื้นเดิมๆนะคะ ก็จะเป็นที่ไร่นะคะ ในแปลงนะคะก็จะปลูกเป็นต้นยูคาลิปตัสนะคะ ก็มีระดับต่ำกว่าพื้นถนนคอนกรีตก็ประมาณ 50 เซนติเมตรนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมา 29 กิโลเมตรนะคะ และก็อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมา 268 กิโลเมตรค่ะ ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 166 เมตรค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินทำเลดีๆนะคะ มาสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ มาเปิดกิจการเล็กๆน้อยๆเนี่ยแปลงนี้ก็น่าสนใจนะคะ เนื่องจากเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ติดกับชุมชนไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมค่ะ อยู่ใกล้มิตรภาพมาเพียงแค่ 400 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะสนใจที่จะผ่อนหรือสนใจที่จะเดินทางมาดูที่ดินเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียด หรือขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินหรือพิกัดของที่ดินได้นะคะ สามารถที่จะแอดมาทาง @pakin999 นะคะ หรือจะโทรสอบถามโดยตรงได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0814133164 นะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ